อันนี้ก็ชกกันรอบที่สองแล้ว นะครับ นะครับนักมวยก็บอกว่าไม่เห็นอยู่แล้ว นะครับถ้าเราถามเห็นไหม
แล้วแต่
เห็นอีกทีหนึ่งก็ หมัดเพื่อนแหละครับ หมุนตัว
จะได้ตัวเซแล้วก็ลงน้ำ ตีลังกาลงเลย
ยกที่หนึ่ง มุมแดง ดะใน สิทธาโห มุมน้ำเงิน อภิชาติ อภิเชษสิทธิยลม
ทำไมชอบเลย
อ่าชกครับ
เออ เออ มหาโกศลมหาโกศล เอาเลยนะครับ อ่า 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 อ่า
อ่า เอาละครับ หากันให้เจออ่า เอาละครับหากันให้เจอ หากันให้เจอ ก็เหมือนรสชาติของชีวิตหมดเวลา นะ ผู้ชนะ น้ำเงิน สิทธิ